369,000 บาทได้อะไรไปดู
โอ้โห
มาวันนี้
ได้อะไรครับพี่
นะ 369,000 บาทได้นี่เลย Ford Ranger นะ 2.2 ปี 2014
แคปไปราคานี้
Wildtrak 4 ประตู
Wildtrak 4 ประตู
รถใหม่เกือบล้านนะแต่ก่อน
ไม่ใช่แคปเป็น 4 ประตูโอ้โห
ไม่ใช่แคบ 4 ประตูออโต้ด้วย นะวันนี้
ออกใหม่เป็นล้าน
369เอาส่วนลดไปอีก
โอ้โห
20,000 เหลือ
โอ้โห
349 เอาเปิดฝาโปรงหน่อย
349,000 บาท ราคาโคตรคุ้มครับ
นี่เลย
ได้4 ประตูเกียร์ออโต้ไปขับครับพี่น้อง
รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะเดี๋ยวล้างกันให้เลี่ยมๆล้างข้างนอกก่อนตอนนี้
ครับผม
รีวิวก่อนรถเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมเดิมหมด
ครับผม
นะสวยเลยกิฟเลยคันนี้
รถเดิมสวย
นะ
มาพร้อมกับแม็กยางเดิมโรงงาน
สีเดิม original ที่เปิดตัว
สีสมเลย
สีส้ม
ครับผม
นี่เป็นสีเปิดตัว
ครับสียอดฮิต
นะ ยางล้อแม็กเดิมจากโรงงาน
จ้ะ
มาดูภายในกันหน่อยอันนี้บันไดเหมือนเดิม
ดูภายใน ครับ
รถผมว่าสวยเลยค่อนข้างเรียบร้อย
6 สปีด ข้างในเป็นไงพี่
ข้างในเลี่ยมดิเข้าไปดูเลย
เลี่ยมเลย ได้พรม VIP พรมกระดุม เลขไมล์200,000 โล ภายในสวยๆครับ น่าใช้อยู่ได้4 ประตูเกียร์ออโต้ ดูด้านหลังมั่ง
มา
ช่วงนี้เราจะเน้นขายมั่งครับ เพราะว่าจะเข้าสงกรานต์แล้ว ลูกค้าที่กำลังมองหารถเมื่อบ้านสงกรานต์อยู่นะครับผมฟ้าวมาเลยนะครับ
เบาะข้างในก็จะเป็นสีดำ
ครับผม
หยิบได้ส้ม
มี roll bar หลังมาพร้อมนะครับ ท้ายเดิมอีกนี่ท้ายเข้าสลิงตัวนี้ดีดีหาติดที่ไหนได้
ซื้อของฟอร์ดใส่ดิ
เนาะผมเห็นมันเบาๆนะสลิงมันเบาดี
แต่ฝาท้ายฟอร์ดหนักนะ
หนัก
เหล็กเขาหนาแน่นเลย
หนัก แต่ล่าสุดปีใหม่ๆเริ่มเบาแล้วนะ
หรอ
เริ่มเบาแล้ว
เพราะว่าเห็นเวลาเกิดอุบัติเหตุนะรถฟอร์ดเนี่ย
ครับ
ไม่ค่อยเป็นอะไร
ไม่เป็นไรเลย
ไอคนที่มาทิ่มดักแล้วก็โดนนะโดนทิ่มนะ
ครับ หน้าไปแล้วหน้ายับแต่ฟอร์ดไม่เป็นอะไร
ยับ ยู่เลย
โอ้โหเข้าท่าเหมือนกันนะครับปี 2014
ผ่อนเนี่ย 6,000 กว่ามั้ง
6,000
นะ
และที่สำคัญผ่อนตลอดสัญญานะไม่ใช่แบบว่าผ่อน6 เดือนแรก5
ใช่
เดือนแรกไม่เอานะ
ไม่มี
อันนี้ตลอดสัญญาได้เกียร์ออโต้รถครอบครัวนะครับผู้ใดที่กำลังมองหารถเมื่อบ้านสงกรานต์อยู่ปีนี้ครับเป้าเลยครับออกวันนี้ผ่อนเดือนไหนเสี่ยบิ๊ก
ผ่อนออกวันนี้อีก2 เดือนค่อยผ่อน
อีก2 เดือนก็ผ่อนกับพฤษภามิถุนาผุนตัวนี้
นะ
อ้าว
โอเคใครสนใจรถสีแจ่มๆราคานี่หายไป
จ้า
70% ได้
70%
นะ
โอ้รถเยอะนะ
349,000 บาท
ครับผม
นะใครสนใจทักกันเข้ามาครับไม่ว่าจะซื้อจะขายจะเทิร์นเปลี่ยนบัญชีจำนำ
จ้า
แบบไหนทักโทรมาได้เลยไม่ต้องเขิน
ครับ ครับ
นะหรือว่าไม่ว่างยังไงโทรบอกเดี๋ยวไปหาถึงที่ส่งฟรีถึงบ้าน
ครับผม
นะโอเคครับยังไงฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ
โคตรสุดเลย